สวัสดีค่ะ พบกับรายการ wazzadu.com Fast and Get รายการที่จะพาทุกๆท่านไปรู้จักกับวัสดุดีๆ นวัตกรรมใหม่ๆสำหรับทุกโครงการ เพื่อตอบโจทย์และช่วยเติมเต็มงานออกแบบสถาปัตยกรรมของคุณให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ การเลือกวัสดุสำหรับทำฝ้าเพดานให้เหมาะสมต่อความต้องการในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็นับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆในการออกแบบแล้วก็การติดตั้งค่ะ เพราะว่าวัสดุที่ดีเนี่ยมันก็ย่อมทำให้งานของเราออกมาดีด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้พลอยก็เลยจะพาทุกๆท่านค่ะ ไปรู้จักกับแบรนด์ ALINE ค่ะ เป็นแบรนด์อันดับต้นๆเลยที่เป็นผู้ริเริ่มนะในการนำไวนิลเนี่ยมาทำเป็นฝ้าผนังแล้วก็ฝ้าเพดานค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการให้แก่ผู้ใช้งานค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในค่ะ สถาปนิก interior เจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของบ้านท่านใดนะที่ตอนนี้กำลังมองหาไอเดียใหม่ๆ ในการออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในไม่ควรพลาดเลยละค่ะ เพราะว่าวันนี้วัสดุ .com ขอแนะนำฝ้าผนังและฝ้าเพดานจากแบรนด์ ALINE ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 8 เฉดสีที่ผลิตจากไวนิลคุณภาพดี ขนาดต่อแผ่นยาว 4 เมตร กว้าง 25 เซนติเมตร 1 แผ่นเท่ากับ 1 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ โดยคุณสมบัติของฝ้า ALINE นั้นนะคะน่าทึ่งมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าสามารถโดนน้ำได้ ปลวกไม่กิน เช็ดล้างง่าย สะดวกสบายเรื่องของการดูแลนะคะ อีกทั้งยังมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยแหละค่ะ มีสีให้เลือกหลากหลายเฉดสีที่สำคัญติดตั้งง่าย สะดวก รวดเร็ว ฝุ่นน้อยนะจบเร็วเนรมิตได้ดั่งใจเลยละค่ะ ฝ้า ALINE นะตอบโจทย์ได้ทุกการออกแบบเลยทีเดียวละค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบคุณสมบัติของฝ้า ALINE กันนะคะ ว่าเขาสามารถกันน้ำได้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ นี่เลยนะวิธีการค่ะ เราจะนำฝ้า ALINE นะคะมาแช่น้ำไว้ค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากผ่าน 1 ชั่วโมงนี้ไปค่ะ ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันสิว่าฝ้า ALINE ของเราจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่เอาขึ้นมาจากน้ำแบบนี้นะคะ โอเค เอาผ้าเช็ดนิดหนึ่ง ฝ้า ALINE ของเราสภาพเหมือนเดิมมากๆเลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย แสดงว่าเขาทนน้ำแล้วก็ทนต่อความชื้นได้เป็นอย่างดีมากๆเลยละค่ะ ตอบโจทย์การดีไซน์ในทุกๆ รูปแบบเลยเลยค่ะ แล้วก็สำหรับโครงการที่เลือกใช้ฝ้า ALINE ก็มีจำนวนมากเลยนะคะ อาทิบ้านพักต่างอากาศที่เขาใหญ่ วัดที่ปราจีน ออฟฟิศปั๊มน้ำมันปตท.จังหวัดนราธิวาสค่ะหากท่านใดสนใจสินค้าฝ้าผนังเพดานไวนิลจากแบรนด์ ALINE นะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.wazzadu.com แล้ว search คำว่า ALINE ALINE ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้รายการวัสดุ .com Fast and Get ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับวัสดุดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ